กินข้าวน้แแก้วด้วยพี่น้องเด้อกินข้าวกับอะไรแแก้ววดิอันนี้แกงเลียงแกงเลียงเห็ดแกงเลียงเห็ดหัวหนูใส่เห็ดหลายเห็ดอยู่พี่น้องมันมีสามเห็ดเนี่ยเรียกไม่ถูกว่าเห็ดอะไรบ้างมันมีเห็ดเข็มทองเรื่องเรื่องเห็ดเข็มทองเห็ดหัวหนูแล้วก็เห็ดอันนี้คือเห็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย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 อันนี้ไม่รู้ เด็ดนางฟ้าน้อยหรือเปล่าเด็ดนางฟ้าน้อยหรือเปล่ามิ้อันนี้ก sure. ็จะเป็นแจ่วปลาแดกแจ่วปลาแดกแซ่บแซ่บต้อีไน้องด้ออ๋อเนี่ยเป็นแจ่วปลาแดกอันนี้ก็จะเป็นแกงอ่อมแกงอ่อมุนเส้นใส่กระป๋องปลาพี่ต้องเห็นบ่เป็นตาน่ากินบ่แกงอ่อมุนเส้นใส่กระป๋องปลาให้ดูนี่ เส้นประมาณนี้อืดหมดแล้วก่อนจะได้กินอืดหมดแล้วพี่น้องเอ้ย่ะนะแกงอกมูนเส้นใส่กระป๋องปลาก่อยเออมากินเข่าน้ำายแก้วหรือพี่น้องหรืออืมเป็นเมนูเทพเป็นเมนูแบบบ้านๆพี่น้องบ่ได้กินให้เห็นนะพี่น้องเอ้ยอืมตอนแรกก็จะยกไปกินดูนหะไอตัวกับเข่าให้มู่เจ้าเห็นบ่ได้กินให้เห็นแล้วก็ท้ายเอาท้ายเอาแบบนี้เนี่ยอืม น้อพี่น้องเนะถทายลงไปแต่ละมือแต่ละเว้นพอผอวมีคลิปลงนี่มาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ขย้อนฮอสนาอพี่น้องเจลเนี่ยเจลแดกเนี่ยเจลประแดกเด้อพี่น้องเนี่ยคอยค่อยคอยตามล้วค่อยก็เอาประแดกตัวใส่มาข้นได้ค่อยก็ไปเฮ็ดมันสุกขวัวขให้มันสุกอืมอืมเสบเสบน้ำกันพี่น้องลองไปทุกคนมา ตรวจวจะาจาัดจาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้เอ,อเออฮะเออจะมาตรงนี้มันจะได้เห็นล Ac ูกนี่เอาให้มุเจ้าเห็นให้มุเจ้าเห็นให้มุเจ้าขึ้นอยากน้ำเดื้อพี่นอ้องปองไปมาเสแสรบน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็อร่อยนะรสชาติแต่ว่ามันใส่ปลาแดกเยอะไปหน่อยข่อยใส่ปลาแดกเยอะไปหน่อยพี่น้องสามอย่างเลยเห็ดเห็ดหัวหนู ชิมตรงกันรสชาติก็ได้ละแกงเลียงแกงเลียงเห็ดหัวหนูหัวหนาก็ววานไปกับไอ้แกงอ่อมวุ้นเส้นแต่กระปองปลามาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำยาแก้วเดี๋ยวพี่น้องเด้อกินข้าว,ก,ว,ว,วกินข้าว,าวอันนี้ตอนนี้ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วนะ่ะตอนนี้เป็นเวลาเทียงเรื่มมันเลยมาแล้วพี่น้องเวลาเทียงตอนนี้มันก็จะเป็นเวลาบา,าบแล้วใบกับใบสามมุงแล้วม้งนนะ่ะถักกินเข่าตอนตอนเศร้ากลายเป็นเขาา่าใบมาเด้อพี่น้องเด้อกินเขาน้ำกันจะ้ะจวดจวดจัดจัดเด้อพี่น้องเด้ออร่อยมากมาย